มีแต่แนวโอนต้นเอ็นเต้นอันนี้ก็โอนต้นคือ ออกดอกกันเด้อนี่ไอ้ถั่ว ถั่วฝักยาวเห็นไหมนี่ นั่นล่ะอยู่จ้องเปื้อหนึ่ง งามงามเลยพี่น้อง ผมจะพาชมสวนนะคะเพื่อน ปลูกไว้ก็ดีมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ไอ้บัวพอได้กินลูกแล้วเด้อพี่น้อง ออกลูกออกผลแล้วเด้อไอ้บัวค่อยพุ่นโอนต้นอยู่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นกันอันนี้ก็โอนต้นคือกัน กล้วยข่อยก็หลายๆเครืออยู่พี่น้องพุ่น หนึ่งเครือพุ่นสองเครือสามเครือพุ่นเครือพุ่นออกลูกออกผลแล้วเด้อไอ้บัวค่อย ได้ทานแล้วนะ
เดี๋ยวไปล้าง
ไปล้างออกก่อน ก็บอกเอาแสมานำ
เอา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 เสียข่อย
ออกดอกกันเด้อนี่ไอ้ถั่ว ถั่วฝักยาวเห็นไหมนี่ นั่นล่ะอยู่จ้องป
เดี๋ยวไปล้าง
ไปล้างออกก่อน ก็บอกเอาแสมานำ
เอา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 เสียข่อย
ว่าคน ออกลูกออกผลแล้วเด้อไอ้บัวค่อย ได้ทานแล้วนะ เอาไปล้างก่อน เอาไปล้างก่อน ล้างน้ำก่อนพี่น้องจะทำอาหารประกอบอาหารได้ คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อล้างบัวไปประกอบหาอยากงามมากเลย กล้วยก็งามงามพี่น้อง พุ่นโอนต้นอยู่พุ่น อ้ายโอนต้นอยู่พุ่น พุ่น พอดีกินเด้ลูกบวบลูกไม่ผู้ใดอยากเนี่ยบ่ใบกิริ นี่กกยางเนี่ยยางต้นมันเป็นยางเครือเด้อนี่ พุ่นมึงพี่น้อง พี่อยู่พี่ แต่จักหน่อยแล้วพุ่น โอนต้น นี่ ยางต้นก็มี นี่เอาไปล้างออกก่อนนะพี่น้อง แบบงามเด้กล้วยแบบงาม โอ้ยมึงพี่น้อง พี่อยู่พี่ แต่จักหน่อยแล้วพุ่น โอนต้น ออกดอกกันเด้อนี่ไอ้ถั่ว ถั่วฝักยาวเห็นไหมนี่ นั่นล่ะอยู่จ้องปอขอบคุณนะคะ มีแต่แนวโอนต้นเอ็นเต้นอันนี้ก็โอนต้นคือ ล้างน้ำก่อนพี่น้องจะทำอาหารประกอบอาหารได้ คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อล้างบวบไปประกอบหาอยาก กินอยากได้ มาเอาเด้อจ้า บ่ได้ซื้อได้ขายดอกแบ่งปันกันกินค่ะ พุ่นโอนต้นอยู่พุ่น อ้ายโอนต้นอยู่พุ่น พุ่น พอดีกินเด้ลูกบวบลูกมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ไอ้บวบพอได้กินลูกแล้วเด้อพี่น้อง ออกลูกออกผลแล้วเด้อไอ้บวบค่อยพุ่นโอนต้นอยู่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไปล้าง
ไปล้างออกก่อน ก็บ่เอาแสมานำ
เอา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 เสียข่อย
พุ่นมึงพี่น้อง พี่อยู่พี่ แต่จักหน่อยแล้วพุ่น โอนต้น กินอยากได้ มาเอาเด้อจ้า บ่ได้ซื้อได้ขายดอกแบ่งปันกันกินค่ะมีผู้ใดอยากเนี่ยบ่ใบกิริ นี่กกยางเนี่ยยางต้นบ่แม่นยางเครือเด้อนี่ ออกดอกกันเด้อนี่ไอ้ถั่ว ถั่วฝักยาวเห็นไหมนี่ นั่นล่ะอยู่จ้องงามมากเลย กินเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วเขาใกล้ออกดอกแล้วเด้อ ออกดอกกันเด้อนี่ไอ้ถั่ว ถั่วฝักยาวเห็นไหมนี่ นั่นล่ะอยู่จ้องปอ แบบงามเด้กล้วยแบบงาม แบบงามเด้กล้วยแบบงาม มีผู้ใดอยากเนี่ยบ่ใบกิริ นี่กกยางเนี่ยยางต้นบ่แม่นยางเครือเด้อนี่ แบบงามเด้กล้วยแบบงาม มีแต่แนวโอนต้นเอ็นเต้นอันนี้ก็โอนต้นคือ ออกดอกกันเด้อนี่ไอ้ถั่ว ถั่วฝักยาวเห็นไหมนี่ นั่นล่ะอยู่จ้องป้องมีผู้ใดอยากเนี่ยบ่ใบกิริ นี่กกยางเนี่ยยางต้นมันเป็นยางเครือเด้อนี่
ขอบคุณนะคะ
นี่ ยางต้นก็มี นี่เอาไปล้างออกก่อนนะพี่น้อง แบบงามเด้กล้วยแบบงาม มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ไอ้บัวพอได้กินลูกแล้วเด้อพี่น้อง ออกลูกออกผลแล้วเด้อไอ้บัวค่อยพุ่นโอนต้นอยู่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ นี่ ยางต้นก็มี นี่เอาไปล้างออกก่อนนะพี่น้อง แบบงามเด้กล้วยแบบงาม นี่ ยางต้นก็มี นี่เอาไปล้างออกก่อนนะพี่น้อง
พอแล้ว
คนนั้นดูพอดีกินเด้
เส
มาเบิ่ง
เดี๋ยวไปล้าง
ไปล้างออกก่อน ก็บอกเอาแสมานำ
เอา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 เสียข่อย
ออกดอกกันเด้อนี่ไอ้ถั่ว ถั่วฝักยาวเห็นไหมนี่ นั่นล่ะอยู่จ้องปอก เอาไปล้างก่อน นี่ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ไอ้บัวพอได้กินลูกแล้วเด้อพี่น้อง ออกลูกออกผลแล้วเด้อไอ้บัวค่อยพุ่นโอนต้นอยู่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เอาบัวไปล้างก่อนนะคะ บัวไปล้างก่อน ว้าย
นี่ก็ซื้อถุงซื้อไทย
ใบขี้เหล็กก็งามงามเพื่อนหนึ่ง งามงามเลยพี่น้อง ผมจะพาชมสวนนะคะเพื่อน ปลูกไว้ก็ดี
กินอยากได้ มาเอาเด้อจ้า บ่ได้ซื้อได้ขายดอกแบ่งปันกันกินค่ะ
พอแล้ว
คนนั้นดูพอดีกินเด้
เส
มาเบิ่ง
พอแล้ว
คนนั้นดูพอดีกินเด้
เส
มาเบิ่ง ล้างน้ำก่อนพี่น้องจะทำอาหารประกอบอาหารได้ คลิปนี้ซ้ำเด้อพี่น้องเด้อล้างบวบไปประกอบหาอยากมีผู้ใดอยากเนี่ยบ่ใบกิริ นี่กกยางเนี่ยยางต้นมันเป็นยางเครือเด้อนี่เครือหนึ่ง งามงามเลยพี่น้อง ผมจะพาชมสวนนะคะเพื่อน ปลูกไว้ก็ดีมีผู้ใดอยากเนี่ยบ่ใบกิริ นี่กกยางเนี่ยยางต้นมันเป็นยางเครือเด้อนี่ มีแต่แนวโอนต้นเอ็นเต้นอันนี้ก็โอนต้นคือ
กินอยากได้ มาเอาเด้อจ้า บ่ได้ซื้อได้ขายดอกแบ่งปันกันกินค่ะ
โอ้ยมึงพี่น้อง พี่อยู่พี่ แต่จักหน่อยแล้วพุ่น